แดกซะสิแดกซะ
กว่าจะได้แดก <laughs> สวัสดีเจ้าสำนักครับ
สวัสดีครับผม
อือหือ
เพิ่งหายจากโควิดมาใหม่ๆไม่แพ้
<laughs>
ไม่แพ้เชื้อแล้ว
เกมเกมนะ
แดกซะ คนแน่ กาแฟนะครับวันนี้เราจะใช้โปรไฟล์เจ้าสำนักโชว์กันเลย
ตัวไหน
ใช้ Flair ทำอ่า
อ่าเจ้าสำนัก
เดี๋ยววันนี้ทำให้กินทุกตัวก็ได้ดูที่รสชาติมันจะต่างกันทุกตัวเลยไหม
อือหื อ ดูดิ
ต่างกันแน่นอน อ่ากาแฟยี่สิบกรัมครับตัวนี้เป็นคอสตาริกาโมซาที่ผมชอบนะฮะ
อ่า วันนี้เราจะได้แดกคอสตาริกา
แดกคอสตาริกาก็ถือว่าเป็นตัวเปิดโลกผมณณตอนนี้ผมก็ยังชอบดื่ม
โอ้เร็วมากอ่ะ
ใช่ครับแทบไม่ทันเต้นเลย โอ้โหดู skin ดิ
โอ้ยกลิ่นแบบหอมหอม อืม ได้กลิ่นไหม
ไม่ได้พอได้
เอ้ยถามถามจริงได้กลิ่นไหม
แต่แปลกตรงที่เอ่อกาแฟยังยังยังพอได้กลิ่นตอนนี้เหมือนกับอาการเป็นลองโควิดก็คือแบบว่ากลิ่นรับกลิ่นไม่ได้เหมือนกับได้แต่
อืม อ่า
taste อะ flavor ไม่ได้ดมสิครับท่านผู้ชม
อ่า โอ้ หอมหอม
ใช่
ดูลีลาการชงของเจ้าสำนักกันนะฮะ
เนื่องจากเป็นกาแฟใหม่นะมันจะมีแก๊สอยู่บ้างแล้วก็ใช้เข็มเกลี่ยเนี่ยแหละ
อื ม เอาเกลียเกลียเกลีย
เกลี่ยไป
ของเล่นสวยงามอ่ะอืม อือหือ
นี่ นี่แล้วถ้าแถม
อือหือ
อันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่พอ มาดูกัน การทำโปรไฟล์ stir จะเป็นอย่างไรนะผมจะไล่จากสามบาร์จนไปจบที่สิบบาร์ขึ้นทีละ
ว้าว
ขึ้นบาร์ทีละ ห้ามิลลิลิตร นั่นเองครับผมสาม
อื
สี่ ห้าหก
ม
เจ็ด แปด เก้า สิบไล่ขึ้นไปแล้วดูซิว่ารสืชาติ
อ ม
มันจะอร่อยอย่างสมคำโม้หรือเปล่า เนื่องจากตัวนี้เป็นคั่วกลางค่อนอ่อนนะอุณหภูมิผมจะใช้สูงหน่อย แปดสิบเก้าไปเลย มาดูสัตว์กันนะผมดูสัตว์กัน
ขอดูท่าถ้ากดสวยๆนี่
อ๋อ
นี่ต้องต้องมาฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้
โอ้โหเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์บอกเลย
โอ้โห
บอกเลยช็อตนี้เป๊ะเวอร์เค้นๆหน่อยอั้นๆหน่อยอันนี้จงใจให้อั้นนะไม่ใช่เบอร์บทผิดนะตั้งใจตั้งใจ
อืม
เพราะการเล่นโปรไฟล์ถึงแปดช่วงบาร์ได้เนี่ยมันต้องมีเวลากับมันนิดนึง คือผมจะกดเนี่ยสามบาร์แรกเนี่ยทุก ห้ามิลลิลิตร ครับผมก็จะเพิ่มบาร์ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้มันซับซ้อนขึ้น
อ่า
สังเกตว่าทำไมเอ่อทำเอสเปรสโซ่แล้วเวลาคนกิน drip แล้วเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยซับซ้อนเพราะเรื่องบาร์นี่แหละเพราะเราเล่นกัน
อื ม
ที่บาร์ที่มันอยู่ที่สามไปเก้าอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเล่นโปรไฟล์ได้เยอะแยะเลยการทำกาแฟ
อุ้ยอุ้ยขอซูมหน่อยขอซูมหน่อย โอ้โห
สิบมิลลิลิตร แล้วผมไปห้าบาร์แล้วครับผม
โอ้โหไหลเป็นอือหือ
ห้าผมไปที่หกแล้ว ผม
น่ากินมาก
ไปที่เจ็ดแล้ว
นี่นี่นี่ปลาอยู่ตรงนี้
แล้วผมไปที่แปด
อืม
ผมไปที่เก้า และผมจบที่สิบครับผม
จบที่สิบบาทว้าว
สี่สิบ มิลลิลิตร เพดีเป๊ะ
สี่สิบแมวอื
แล้วก็บอกว่า
ม
แดกซะ
อืม ขอแดกก่อนนะฮะ
กาแฟไม่สนุกได้เลย
อร่อยแจ่มเลย
แดกเข้าไป